พามาดูในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ที่พี่ตีสร้างขาย สวัสดีครับวันนี้พี่ตีนะครับ EP พิเศษพามาดูในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ที่พี่ตีสร้างขายเริ่มเกิดอย่างนี้แล้วกันอสังหาริมทรัพย์มีหลายประเภทนะครับแต่ว่าอันนี้ที่พี่ตีทำตอนนี้ซีรีส์นี้ที่ทำอยู่นะครับจะเป็นอาคารพาณิชย์นะครับอยู่ริมถนนติดถนนใหญ่เลยพูดง่ายๆติดถนน8เลนเลยนะครับก็มาดูกันเลยบริเวณชั้นล่างเนี่ยที่พี่ตีทำเนี่ยคือทำอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่พื้นก่อนนะครับตอนนี้คือตัวอาคารเนี่ยเสร็จหมดแล้วเหลือบริเวณหน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวพี่ตีก็ต้องมาทำในส่วนของการเทปูนนะครับเพื่อให้เป็นแบบว่าลานโล่งมาจนกระทั่งถึงเคลียร์เสาไฟนะตรงนี้นะครับก็ดูเรารีโนเวทมาก็ทำใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ปูพื้นเป็นแกรนิโต้ทั่วไปนะครับด้านหลังเนี่ยพี่ตีก็ต่อเติมนะครับให้กับลูกค้าเป็นครัว นะเป็นครัวแล้วก็มีในส่วนของห้องน้ำ1ห้อง นะมีห้องน้ำอยู่ด้านล่างเป็นครัว ปกติในอาคารพาณิชย์ทั่วไปนะครับเขาจะนิยมทำห้องน้ำไว้ใต้บันได นะครับแต่พี่ตีไม่เอานะเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าคือเอาห้องน้ำมาไว้ท้ายบ้านนะครับเดี๋ยวมาดูชั้น2กันมาดูชั้นลอยกันนะฮะ อาคารพาณิชย์ตรงนี้ก็จะเป็น3ชั้นครึ่งนะครับตรงนี้ถ้า ทั่วไปแล้วเนี่ยอาคารพาณิชย์เขาจะเรียกว่าชั้นลอยนะครับก็จะเป็นพื้นที่แอเรียที่สามารถมาวางของได้นั่งเล่นได้นะครับทานข้าวได้นะครับเป็นพื้นที่อเนกประสงค์มาดูชั้น2กันนะครับว่าเป็นยังไง ชั้น2นะครับก็จะมีเป็นพื้นที่กั้นห้องนอนไว้ให้1ห้อง ดูเลยนะครับนี่เป็นพื้นที่เป็นห้องนอน ขี้นกอ่านเยอะหน่อยเพราะว่า มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะครับอาคารพาณิชย์หรือว่าในส่วนของ บ้านที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยถ้าไม่ค่อยได้มาดูเนี่ยมันจะมีนกพิราบมาอาศัยอยู่นะครับวิธีแก้ก็คือ เราจะต้องติดตาข่าย นะอันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกมากนะครับสำหรับคนที่แบบว่า มีบ้านเป็นทาวน์โฮมหรือมีอาคารพาณิชย์อยู่อะไรครับเรื่องปัญหาขี้นกเนี่ยเจอกันตลอดนะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางครับความกว้างเนี่ยประมาณ4เมตร นะครับ4เมตร อันนี้จะเป็นห้องเก็บของครับ เป็นห้องเก็บของเล็กๆนี่ดีไซน์มาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะมีห้องน้ำ1ห้องนะครับ มาดูชั้น3กัน ชั้น3ก็จะมีพื้นที่เป็น ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ living area นะครับเก็บของได้อะไรได้นะแล้วก็จะมีด้านหลัง เป็นระเบียง นะครับอันนี้ทำเป็นระเบียงให้ ถ้าสมมุติปกติเนี่ยเวลาอาคารพาณิชย์นะครับคนส่วนมากชั้น1ชั้น2นะครับเขาจะทำเป็นพื้นที่ขายของใช่ไหมข้างบนนี้ก็คือสามารถตากผ้าได้นะซักล้างได้นะครับแล้วก็จะมีห้องนอนชั้นบนอีก1ห้องอยู่ตรงนี้นะเป็นห้องชั้น3นั่นเอง นะครับ โอเค พื้นที่โดยรวมนะครับของอาคารพาณิชย์หลังนี้ประมาณ 100 กว่าตารางเมตรครับ พื้นที่ที่ดินประมาณ 20 ตารางวา หน้ากว้าง 4 เมตรครับ ลึกประมาณเกือบ 20 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่ดิน ก็ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อย่างที่บอกครับ มันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของที่ดินคอนโด หรือว่าบ้านเดี่ยวนะครับ มันยังมีเรื่องซีรีส์ของทาวน์โฮมซีรีส์ของอาคารพาณิชย์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพี่ตีก็ทำทั้งในส่วนของทาวน์โฮม2ชั้นนะ แล้วก็ทำในส่วนของอาคารพาณิชย์ ปัจจุบันเฟสนี้นะครับ โครงการนี้พี่ตีทำทั้งหมด 8 หลัง นะครับ อีก 4 หลังตรงนู้นก็น่าจะโอนประมาณ Q2 ของปีหน้านะ แล้วก็ตั้งใจว่า เฟสแรกตัวนี้ 4 ห้องน่าจะหมดภายในไม่เกินเดือนมกรานี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะว่าเริ่มต้นอย่างไรกับการเอาทรัพย์ของธนาคารนะครับ หรือว่าการอยากจะเป็นเจ้าของโครงการเองสักโครงหนึ่งเนี่ย จะทำอย่างไรบ้างก็ฝากติดตามของ พี่ตีด้วยนะครับพี่ตีก็จะมา คอยบอกคอยอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเริ่มยังไงนะครับจุดเริ่มต้นทำยังไงแล้วจะต้องไปต่อยังไงใช้ทุนเท่าไหร่เจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรบ้างนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube Channel ของพี่ตีนะครับ Facebook ของพี่ตีแล้วก็ ถ้ามีอะไรที่มีคำถามและมีข้อสงสัยก็ยินดีมากครับ inbox มาเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ